พี่น้อง อาจารย์ทุกท่านนะครับชมรมชาวเครื่องเสียงเรานะครับ วันนี้ก็จะพามาดูเป็นน้ำจิ้มนะครับท่านไหนที่มองหา อยู่นะครับผม จัดเลยครับพี่น้องนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ เดี๋ยวพวกนี้แจ้งราคาให้เด้อนะครับนี่ ครับผมเป็น power ทั้งหมดเกือบประมาณ 20 แท่นนะครับวัน นี้นะครับที่เข้ามาชุดหนึ่ง ครับมิก อุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆนะครับก็ฝากอีกหนึ่ง รายการนะครับผมท่านไหนที่มองหา power amp tab มา4แท่นนะครับ นี่ power เรามา 4-5 แท่นเลยนะครับ ท่านไหนที่มองหานะครับนี่ เดี๋ยวแจ้งราคาไปนะครับ พรุ่งนี้นะครับอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับนี่ก็จะเป็นดอกมาใหม่ เป็น Audio Device นะครับทั้งหมด10ดอกแล้วก็ดอกPCM 4ดอกนะครับ แล้วก็ดอกช่างปุ้ย Voice 5 4ดอกนะครับ ที่มานะครับแล้วก็จะมี12นิ้วนะครับ โครงปั๊มโครงหล่อ คอม34นะครับ เข้ามาใหม่นะครับวันนี้ นะครับก็สินค้านะครับทยอยเข้ามาแน่นหนาเลยพี่น้องนะครับผม ก็เดี๋ยวจะพา ชมพรุ่งนี้นะครับติดตามกับพี่รีทองกีได้เลยนะครับอันนี้แค่เป็นน้ำจิ้มให้จานได้ดูกันนิดๆนะครับว่า มีอะไรเข้าบ้างนะครับส่วนดอกลำโพงฝั่งนี้ก็มี นี่ครับ12นิ้ว12นิ้วโครงหล่อ Voice 4นะครับอันนี้จะเปลี่ยน Voice มาทั้งหมด แต่ไม่เบียดนะครับ เดี๋ยวแจ้งราคาไปนะครับพรุ่งนี้นะครับผมเพราะว่า ผมกำลังทำลิสต์รายการคืนนี้แหละนะครับจะทำให้เสร็จคืนนี้นะครับ นี่ครับดอก E 200S มีทั้งเดิมทั้งไม่เดิม นะครับคะกันมานะครับ เดี๋ยวจะพา มาชม นะครับแลกไม้นะครับนี่ครับ power ผมหน้าตามาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ ติดตามในงานโมเดิร์นนะครับผมตัวนี้จะไปทำงานโมเดิร์นที่บุรีรัมย์ก่อนนะครับ ก็สเต็ปนะครับมาใหม่นะครับ ก็มี นะครับแล็กเยอะแยะเลยนะครับมีเข้ามาใหม่เนาะ นี่ครับมันอาจจะใช้ไฟฉายส่องนะครับเป็นบ้านๆเนาะ นี่ครับแล็กเต็มเลยพี่น้องเลยนะครับนี่ ลื้อลงลื้อขึ้นลื้อออกอยู่นี่แหละนะครับ นี่ครับตู้เสียงใจก็ จวดจาดครับพี่น้องนะครับผมนี่ ท่านไหนที่ มองหานะครับนู่นตู้ เต็มเลยครับตันเลยครับผมไม่มีที่จะเดินแล้วนะครับผมนี่ครับกล่อง power tap ตัวนี้ power tap ตัวนี้น่าจะปี66นะครับซื้อมา SCE ก็ปี66นะครับเซตนี้ปี66หมดเลย นะครับประกันยังเหลืออยู่นะครับนี่ส่วน ตู้ก็อยู่ฝั่งนู้นดอกนะครับนี่นอน อยู่นี่ดอกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดินกลับไปคืนนะครับ เอาแบบน้ำจิ้มให้ดูนะครับ คอยติดตามพรุ่งนี้เด้อนะครับผมพี่ลีทองกีจะมา ทำคลิปให้นะครับ ก็ พามาเดินดูก่อนนะครับนี่สายลำโพงสายสัญญาณนะครับ มีหมดเลยนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ มีมาหมดเลยนะครับท่านไหนที่หานะครับ ไป จะมีตู้12นิ้วตู้เบส เห็น FC ถามหานะครับเห็นอาจารย์ถามหาเยอะอยู่ มีมาแล้วนะครับผมมี4ใบนะครับทั้งหมด4ใบ จะแจ้งราคาไปครับผมนี่ ตู้ใหม่ๆเลยนะครับแผ่นดินไหว สายลำโพงมาใหม่นะครับ นี่ครับ มาใหม่เยอะแยะเลยนะครับก็ ที่มาใหม่ๆก็จะมี ตู้12นิ้ว4ใบ แล้วก็ตู้กลางนะครับนี่ ไม่มีปากนะครับตัวนี้ไม่มีปาก ไม่รู้ตัวนี้มีปากหรือเปล่าไม่น่าจะมีปากตัวบนมีปากตัวนั้นก็จะมีปากเหมือนกัน ไม่มีปากสอง นะครับไม่มีปากสอง มีปากสองนะครับ นี่ครับเป็นตู้สลักลูกปืนทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็สลักลูกปืนทั้งหมดนะครับนี่ มา4ใบนะครับ ตะแกรงอาจจะใส่มั่วนะครับผมนะครับ ตะแกรงอาจจะใส่มั่วนิดหน่อยนะครับเพราะว่ารีบ นะครับฝนมันตก ตู้ 2K นะครับ4ใบ สายเมนครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ มีเยอะอยู่นะครับมีสเต็ปดึงไฟไหมมีครับอาจารย์นะครับ ตัว60นะครับ ราคา 3,500 นะครับผม ตัวนี้อยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ข้างในครับ ข้างในนี้เลยนะครับ 3,500 นะครับผมท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ก็ ติดตามกันเด้อนะครับฝาก FC อาจารย์ทุกท่านก็แล้วกันนะครับที่ ติดตามร้านเล็กๆนะครับผม นี่ครับ power เรายังมีอีกแน่นหนานะครับ power นะครับผมนี่ เยอะแยะเลยนะครับ power ผม เต็มเลยครับผมนี่ เต็มเลยครับนี่ครับ เยอะแยะนะครับผม เข้ามาดูที่ร้านได้นะครับอยู่อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมก็เป็นร้านเล็กๆนะครับอยู่อำเภอสตึกเนาะ มีกงมิกเซอร์นะครับผมเข้ามาดูได้เลยนะครับ นี่ครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม XR 16มีไหมครับอาจารย์มีแต่12ครับ12มาวันนี้นะครับ XR 12มาวันนี้นะครับเดี๋ยวแจ้งราคาพรุ่งนี้นะ นี่ครับไมค์สาย นะครับ power นะครับมีเยอะนะครับ power กัดเข้าแล้วมั้งนี่ นะครับ power แล้วก็มี เยอะแยะเลยนะครับผมท่านไหนที่หา ครับนี่ ครับท่านไหนที่หา power เนาะ สายลำโพงก็ยังเหลือพอเหลืออยู่นะครับ นี่ครับ สายลำโพงเรานะครับดอกก็มีเยอะเลยนะครับเยอะเลยแหละนะครับ นะครับก็มีประมาณนี้นะครับเอามาให้อาจารย์ได้ชมกันนะครับผมก็ สนใจตัวไหนก็ทักแชทกันเข้ามานะครับผมก็ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ติดตามร้านเล็กๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แจ้งราคาให้นะครับติดตาม ได้เลยนะครับเดี๋ยว นะครับท่านไหนที่หาอะไรอยู่เนาะก็ จัดนะครับพรุ่งนี้นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับที่เข้ามาวันนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ